สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ อยู่กับผม Boy boy -TH นะกับเกม King God Castle วันนี้อย่างที่เห็นนะครับ เราจะมารีวิวตัวละคร หลังอัปเดตเก่ากัน <laughs> อัปเดตเก่าเลยนะ ก็คือชองอากับอาชานะครับ รีวิว2ตัวพร้อมกันเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าอาชาเป็น ฮีโร่แนวหลังครับ หรือฮีโร่ล็อกนะ มันไม่สามารถออกมาตัวแรกได้ มันเป็นอะไรที่ลำบากนะที่เราจะแบบว่า รีวิวชองอาหรืออาชาแค่ตัวเดียวนะ ชองอามันง่ายอยู่แล้ว มันไม่ได้เป็นฮีโร่ล็อก แต่อาชาฮีโร่ล็อก มันออกมายาก <laughs> มันเปลืองเนื้อนะครับประมาณนั้นก็เลยไม่อยากจะทำนะ ก็เลยแบบมาลองทำ2ตัวพอรีวิว2ตัวพร้อมกันเลยดีกว่าก็คือ อาชากับชองอานะ สมบัติประดับก็ประมาณนี้นะครับ เอาของคานะมาใส่นะง่ายๆเลย แล้วก็ อาชาร์กไม่มีใส่ครับเอาทำ มีอะไรก็ใส่นั้นนะ ขี้เกียจทำประมาณนั้น ทดลอง สมบัตินะครับขอเปลี่ยนนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะไปลองรีวิวที่ chapter 2-3 กับ chapter 2-4 นะครับ เข้ายึด มาดูว่าจะไหวหรือเปล่านะ 2-3 นะใช้มงกุฎนะ แต่วาร์ปนี่ไม่น่าจะเป็น ดาบความกลัวโอเคเราลองเอาเค้กไปเพิ่มความถึกสักหน่อย ประมาณนี้ไหม หรือมีสมบัติอะไรที่น่าใช้กว่านี้ หน้ากากแล้วกันหน้ากาก มาลองทดสอบกันเลยดีกว่า เราไปทดสอบกันที่เข้ายินนะ ว่าจะเล่นไหวหรือเปล่า บัฟมาผู้เล่นใหม่น่าเล่นไหมนะ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบที่คิงเลย แท่นนี่ใช้เป็นแท่นช่างตีเหล็ก15เลือด10นะครับ เลกาซี่ก็อย่างที่เห็นนะค้อนกับ ธงนะ ก็คือเราจะมารีวิวอาชาด้วยแล้ว ชองอาด้วยไปเริ่มกันเลย อันนี้เข้าใกล้ไอเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะ อีกไม่กี่วันก็จะคริสต์มาสแล้ว แต่นั่นแหละมันไม่ใช่ของไทยไม่ต้องไปสนใจมันหรอก <laughs> เราแค่เล่นกิจกรรมมันก็พอ ประมาณนี้ ไป Damage ค่อนข้างแรงนะ 68,000แบบติดคี แบบไม่ได้ใส่ของเลยนะ ไม่มีคาถาเวทไม่มีอะไร ดาวล้วนๆ 62,000 49,000 ตัวรองนะ 49,000 ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ แรงเอาเรื่องอยู่ ไหวไหมโอ้ย ไหวอะไรอย่างงี้ ตีแรงมากๆเป็นอเวกขวานะครับของชองอานะ อเวกขวาและ บัฟมาจากอัปเดต ก่อนหน้านี้ จาก17เท่าเป็น27เท่านะประมาณนี้ ก็เลยจะแรงมากๆ ใส่ของนิดนึง สุ่มหาตัว ออกแต่ช่องไง อุ้ย130,000คิ 160,000มันแรงขึ้นด้วยแบบว่าดาบความกลัวด้วยนะ แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วอาชาจะออกมาตอนไหนลูก โอเคมาแล้วนะ อาชา ลงมาสักหน่อยหนึ่งเอาดึงประสิทธิภาพของไอ้นี่นะดาบความกลัวดึงเวลานิดนึง นี่อาชาเป็นตัว damage เสริมที่ดีนะอาชา ทำ stun ได้ลด damage ได้อะไรได้ ประมาณนี้ แรงมากๆ160,000 160,000คิ200,000มันเป็นตัวละครที่ผู้เล่นใหม่สามารถหาได้นะครับชองอาเริ่มต้นมันจะแจกฟรีเลยนะ ในตอนที่แบบว่าให้ SSR มาตัวแรกอะ จะมีโอกาสได้ชองอาเลน จูปิเตอร์บอมบี้ จั่วยุนอะไรอย่างเงี้ย เมลเงี้ยไอตัวละครพวกนี้จะสุ่มมาโอกาสได้นะ ตัวละครพวกนี้จะแบบได้มาเลย ตอนเขาแจกฟรีนะต้นเกม เป็นตัวละครประมาณนี้เนี่ยที่จะได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด สวยได้ดาวให้จินจูนะ โอเคประมาณนี้ ไม่ใช่ดาบไป เหมือนมา buff มาเพื่อให้ผู้เล่นใหม่ได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับช่องอาร์เนี่ย ตอนเลเวล awake level 16จะได้เล่นแบบผ่านแบบว่า 2-1 ง่ายๆนะ อะไรอย่างนี้ ซื้อของนิดนึง ดูดเลือด ประหาร ดูดเลือด ดูดเลือดเยอะไปป่ะเนี่ยดูดเลือด140% จะบ้า ปกติช่องอาร์มันก็มีดูดเลือดของในตัวเองอยู่แล้วนะตอนตีครบ3ทีเนี่ย จะดูดเลือดอะไรเยอะๆยังถือว่ายังสู้ไหวอยู่นะไม่มี แบบตัวไหนตายเลยนะ อุ้ย 240,000 แรงมาก แรงมากๆ บัฟมาแบบเวอร์จัดๆ 201,000 300,000 โอ้ยอลังเกิน ผู้เล่นใหม่นี่ควรปั้นเลยนะ ช่องอา บัฟมาขนาดนี้ไม่ปั้นไม่ได้เลยนะ ตีแรง one hit อันนี้เหมาะกับตีบอสมากเลยนะ one hit เสียงแหบเลย 170,000แบบไม่คิด คนไหนไปผ่านบอสไม่ได้นี่เอา ช่องอาไม่ได้เลยนะ ตีปาดปาดปาด ตัวแตก อาชาร์จที่ก็ใช้ได้นะ ขนาดแค่2ดาวเงินนี่ยังยืนได้ค่อนข้างนานใช้ได้เพราะมันไม่ได้โดนตีด้วยนะแต่ว่า ก็ทำซีซีได้แล้วก็ลด damage เวทความเร็วโจมตีได้นะ เป็นตัวรองที่ดีเหมือนกัน แล้วก็ที่มากับอัปเดตเก่าอีกอัปเดตหนึ่งนะครับคืออันนี้เลย ชิงนี่ มันจะมีก็ต่อเมื่อแบบว่ามี skin ที่มีภาพ art นะครับก็คือช่องอาร์เนี่ยเป็น skin ม่วง มีภาพ art นะมันก็เลยขึ้น เดี๋ยวถ้า อาชาร์กดาวตามมันก็จะมีขึ้นเหมือนกันนะว่ามัน skin pass skin เติมมาประมาณนี้ ไม่ได้เติมนะครับ <laughs> ใช้เพจซื้อมาทำคอนเทนต์ อย่างที่เห็น มันสวยด้วยอะไรด้วยอะไรซื้อมาสักหน่อย ไหนก็จะเล่นนางนะ จะเล่นนาง คำแปลกๆจะเล่นตัวละครนางอะไรอย่างนี้ โอ้โห 230,000 270,000นี่ถ้ารอดาว <laughs> ดาบตันนี่มันน่าจะแรงกว่านี้อีกนะ 5-6 แสนนี่น่าจะได้อยู่หรือเปล่า นี่ขนาดของไม่ค่อยตันมากนะเนี่ย 2-3นี่ยังน่าจะผ่านไปง่ายๆมันยังไม่มีอะไร เดี๋ยวเราต้องไปรอดู2-4เลย 2-4นี่ของจริงนะเรื่องวัด damage เพราะมีตัวถือธงด้วย อุ้ย 370,000แรงแรงเดือด ต่อจากคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบว่ารีวิวอัปเดตใหม่พร้อมหอคอยนะ คลิปต่อไปแล้ว ลง arena อันนี้น่าจะถัดไปทีหนึ่ง ประมาณนี้นะ ขออาชาร์ดาวตันหน่อยได้ไหม ไม่น่าจะได้นะ ได้แค่นี้ แต่ มาดูกันว่าบอสสายหลบนี่สู้ไหวไหม บอสตัวนี้หลบเก่งนะ 400,000 โอ้โห 470,000บอสบอกว่าหลบไม่ได้อะไรอย่างนี้เลือดรัวมาก <laughs> ได้ไหนเนี่ยประดับอะไรบ้าง ของซับ โอ้ยสั่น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  ไม่ค่อยดีนะย่อยไหม เรามาดูด่านเจ้าปัญหากันดีกว่า สำหรับใครหลายๆคนนะ อันนี้ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะไม่รู้จะผ่านนะป่ะ ปกตินี่ลองจะด่านธรรมดานะอันนี้มันลองอันนี้เลย เข้ายินเลย นี่น่าต้องเปลี่ยนสมบัตินิดนึงนะ ไอ้ด่าน3มันมีซีซีไอ้ด่าน4มันไม่มีมันเพิ่ม damage อย่างเดียว เพิ่ม damage เอาเป็นเคสแล้วกันนะ จะได้ยืนถึงได้เรามี damage จากดาบอยู่แล้ว ประมาณนี้ ถ้าจะแบบรีวิวได้2ตัวพร้อมกันนี่น่าจะต้องทำสมบัติ2ช่องนะถึงจะทำได้ อาชาร์ตีช้าไปหน่อย ตัวมันละครมันไม่ยอมออกมาต้นๆเล่นยากอยู่ รีวิวยากไม่ใช่เล่นยากนะรีวิวยาก ตัวละครฮีโร่ล็อกไม่ยอมออก ไม่ค่อยมีอะไรดีๆเลยฮะ เอาเป็นสมบัติแล้วกัน เอามายืนประมาณนี้ โอเค เพิ่มพลังเวท 60% นะ แรงๆหน่อย ด่านนี้วัดกันที่ความแรง ด่านเป็นโทนม่วงๆเลยนะ สีม่วงนี่ผมก็ชอบอยู่เหมือนกันนะ สีม่วง สีม่วงสีดำ สวยดี ใส่กรอบซะหน่อย 70,000 เอาเค้กมาบวกไอ้นี่เลย ความถึก 400 แล้วก็ได้ตังค์บวก 5 จะได้แบบว่ามีแรงยืนหน่อย เอาธนู เพิ่มมานา ประมาณนี้ ไม่ได้เพิ่มดาวเป็นดาวทองนี่อันตรายมากเลย <laughs> เสียวแพ้จัดๆ ดูนี่แรง แรงแรง เอามายืนห่างๆหน่อย ได้ไม่โดนจอมเวทสกิลเป็นหมู่นะ โอเค โอ้โห 150,000 ถือว่าแรงจัดจ้านใช้ได้ ยังไม่เจอตัวธงนะ ตัวธงน่าจะประมาณตอน9 เอ้ย ตอน10 ด่าน10 190,000 ถือว่าค่อนข้างรุนแรงใช้ได้ มา อาชาร์น่าจะต้องมาแล้ว เอาช้างมา ช่วยด้วยแต่จะไม่ไหว ช่วยทำสตันหน่อย โอ้โห แป๊บเดียวหาย นี่ ไม่ลงช่องอาซะด้วย ลำบากเลยทีนี้ ต้องหวังให้มันตี นั่นแหละสวย ตัวทองอีกตัวเดียว เออ ถ้าสับไม่ทันนี่โดนเลยนะ ดูดเลือดไม่ได้ ยังโชคดีมันสับทัน ดาวก็ไม่ดาวทองให้เลย ไปเพิ่มดาว ช่องไม่เราไม่ต้องการอะไรสู้ไม่ไหวเอา กระทาซื้อมาก็ได้ ดูดเลือด ใส่ดาวไปให้แล้วกัน แหม่ ไม่ดาวทองสักตัว ดวงดีจริงๆ เพราะเล่น2ตัวด้วยเนี่ย ถ้าเล่นตัวเดียวมันคงในนี่แหละ ดาวทองก็ได้ แต่ต้องรีวิว2ตัวไง มันช่วยไม่ได้ ต้องแบ่งๆกันไป ขอแค่สับธงถูกตัวก็ ไหวนะ สับผิดก็นั่นแหละ แตก มารอบ13มีมาแล้ว ระวังอย่าให้มาช้านะ มาช้าที่แตก โอ้ย ตีไม่ถูกตัวเหรอ นั่น ตีไม่ถูกตัว ซับสวย โอ้ มัวแต่ไปสับตัวอื่นไม่ยอมสับธง เกือบตาย ต้องขยับมาสักหน่อย ประมาณนี้ให้มันเดินไปตรงตัวธงนะ ไว้ชิดตรงนี้ดี อย่างนี้แล้วกัน นี่ อาชาร์จตัวทองก่อน งามไส้เลยทีนี้ เงาก็ไปก๊อปปี้ตัวอาชานะ แต่ไม่เป็นไร น่าจะตันรัวๆ สวย อาชาก็ช่วยอยู่เหมือนกัน ไม่โลภมากนะ อันนี้แล้วกัน โลภมากไม่ดี ยิ่งเกลืออยู่ โอเค ประมาณนี้นะ ตีตัวธงก่อนแล้วป่ะ สับธงก่อนนะ เฮ้ย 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 นั่น ไม่สับธง โอ้โห แล้วไม่สับธงล่ะครับ มันเล่น แนวยากนิดนึงนะ เพราะว่าเรา ดวงไม่ดีด้วย สุ่มดาวแบบว่า ดาวไม่ลงนะ โชคร้ายไปหน่อย ไม่น่าจะหน่อยมากเลยนะ ถ้าดาวตกเยอะๆแบบดาวตันเร็วนี่ก็คงแบบว่าสู้ได้อยู่หรอก รอบ15แล้วมาอีกรอบหนึ่งจะไหวหรือเปล่า รอบนี้ โอเค พอดาว เท่ากันก็ไหวนะ 300,000 ดาวตันให้หน่อยได้ไหม ไม่ได้ ไม่ให้ดาวเลย งกมากๆ งกสุดๆ เนี่ยถ้าได้ดาวมันก็ได้ยืนไหวแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ย damage แรงมากๆเลย มันแค่มีดาวแค่นั้นเอง ไม่ได้ดาวเลย ได้ดาวอยู่รอบเดียวรอบ5ตกใส่ อาชา แล้วก็สมุดลอมแรมลอมแรม รอบนี้จะแพ้อีกแล้วไหมเนี่ย ไม่แพ้ ตีทัน แค่ดาวตันก็ชนะหมดแล้วนี่ ทำให้มันเรื่องยาก จะบ้าตาย โอ้โห แล้วตีธงไหมเนี่ย ไม่ตีธงด้วย ไปตีม้าก่อน ได้อยู่ โอเค อย่างน้อยก็ขอแบบว่าดาวตัน รอบเจอบอสก็ได้ ถ้าจะดวงซวยขนาดนี้ อุ้ย 380,000 มาเจอบอสเลย โอเค ยังใจดีนะให้ดาวตัน นี่ มีเอฟเฟกต์สวยๆขึ้นด้วยนะ 1ทีถ้วน ไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง บอสจะไหวกับเราไหมดูดเลือด <laughs> อาชาหายไปไวมาก 400,000 500,000 ไหวไหม 650,000 โอ้โห 680,000 ไหวนะกับบอสไหวอยู่ ได้อะไรมาบ้างเอ่ย ก็รู้ไม่ได้ แต่ไม่ค่อยชอบของขอบธรรมดาเท่าไหร่ โอ้อันนี้ของดีนะ เป็นของแท้งแต่เป็นเวท เก็บไว้ก่อนก็ได้ อันนี้อะไรเฉียบคม เฉียบคมซับเหรอ ไม่น่าจะใช้ย่อยไปเลยแล้วกัน โอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ คลิปต่อไปจะมาน่าจะมาวันถัดไปเลยนะ เพื่อจะได้แบบว่า ทันรีวิวนะครับ ทันแบบว่าอัปเดต บ๊ายบายครับ